ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ พี่นะน้องๆนะครับ ที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาบอก วิธีนะครับทำ เรือสแตนเลสนะครับ เป็นการวาด นะครับ วาดหัวเรือท้ายเรือนะครับ ผม ก็วิธีวาดก็ไม่ยากนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปซื้อแผ่นสแตนเลสมานะครับแล้วก็มาจ้างเขาพับนะครับ ให้มันได้รูปลักษณะนี้นะครับ โดยการนี่ครับพื้นท้อง 55 เซนนะครับ พับกาบขึ้นมานะครับ19 เซน แล้วก็กาบบนนะครับ 14.5 เซนนะครับทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ19 14.5 นะครับ พื้นท้อง 55 เซนนะครับ วัดจากนี่เลยครับปลื้ดไปเลยนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ112 เซนนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็วาด นี่ครับให้เท่ากันขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็วัดจากนี้ไปขึ้นปลื้ดขึ้นจากนี้ไปนะครับ77 เซนนะครับ โดยประมาณ นะครับ แล้ววาดจากนี้ไปนะครับ ปลื้ดนี่นะครับ55 เซนนะครับเป็นหัวเรือท้ายเรือนะครับ แล้วเวลาไปพับนะครับให้เขาพับ45 องศานะครับช่วงนี้45 องศา ช่วงนี้20 องศานะครับ นี่เลยนะครับ แล้ววาด แล้วขีดเส้นตรงนี้นะครับ20 เซนนะครับตรงนี้20 เซน ช่วงนี้25 เซน22 เซนนะครับ ผม แล้วก็วาดเส้นเลยครับนี่ขีดไปหากันนะครับ ตรงนี้ก็ขีดไปหากันนะครับตีโค้งๆหน่อยนะครับ ตามใจชอบเลยครับจะเอาโค้งเท่าไหร่นะครับ แล้ว เว้นระยะไว้นะครับปีกไว้นะครับ1 เซนนะครับตัดตรงนี้ออกนะครับ1 เซน เช่นกันนะครับตรงนี้1 เซนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ให้มันเป็นโค้งๆหน่อยหัวนะครับ2 นิ้วนะครับ2 นิ้ว เนี่ยตรงนี้ เซนครึ่งนะครับ จากไอตัวที่เขาพับไม้นะครับขึ้นไปเซนครึ่งนะครับ สองข้างเหมือนกันนะครับสองข้างเหมือนกัน โอเคครับ คลิปนี้ ก็บอกแค่นี้ครับคร่าวๆก่อนนะครับมันจะยาวเกินครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ